สวัสดีครับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศนะครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับประจำวันอังคารที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับนายชนพงศ์พิจารณาไกลนะครับสำหรับข้อมูลลักษณะอากาศบ้านเราจะเป็นเพลินนะครับเรามาไล่พร้อมๆกันเลยครับ เริ่มจากภาพแผนที่อากาศผิวพื้นนะครับก็มวลอากาศเย็นครับที่ปกคลุมอยู่ทางด้านของประเทศไทยตอนบนก็มีกำลังอ่อนนะครับแล้วก็เห็นตัว ย่อมความกดอากาศต่ำนะครับปกคลุมอยู่ทางด้านของทะเลอันดามันนะครับ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่พัดปกคลุมอยู่ทางด้านของอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันก็มีกำลังอ่อนอยู่นะครับ สำหรับภาพแผนที่ ดาวเทียมนะครับจะเห็นลักษณะของกลุ่มเมฆนะครับค่อนข้างจะหนาแน่นอยู่ทางด้านของภาคใต้ตอนบนนะครับบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรนะครับแล้วก็หน้าชายฝั่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับในส่วนของพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับเมฆยังมีการปกคลุมค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ เรามาดูภาพเรดาร์ตรวจอากาศชุมพรนะครับที่เวลาตีเก้าสามสิบนาทีนะครับก็ตรวจพบกลุ่มฝนนะครับกำลังอ่อนถึงปานกลางครับอยู่ทางด้านหน้าชายฝั่งของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรนะครับแล้วก็ทางด้านของนา เกาะพังงานเกาะสมุยของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับกลุ่มฝนดังกล่าวก็มีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวเข้าห้าฝั่งนะครับเข้าปกคลุมในพื้นที่ของอำเภอบางสะพานบางสะพานน้อยของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และก็ในทางด้านของจังหวัดชุมพรนะครับ สำหรับภาพเรดาร์ตรวจอากาศสทิงพระจังหวัดสงขลานะครับที่เวลาตีเก้าสี่สิบห้านาทีนะครับก็ตรวจพบกลุ่มฝนนะครับช่วงจะอยู่ในทางด้านของอ่าวไทยตอนล่างนะครับหน้าชายฝั่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชและก็สงขลาปัตตานีนะครับแนวโน้มจะเคลื่อนตัวเข้าห้าฝั่งเช่นเดียวกันนะครับแต่เข้ามาก็จะมีการอ่อนกำลังลงมานะครับจะมีฝนได้ในพื้นที่ของแนวชายฝั่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชและรวมถึงจังหวัดสงขลาและก็ปัตตานีนะครับ สำหรับรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งออกนะครับอุณหภูมิสูงสุดของแหลว่านะครับก็อยู่ที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับวัดได้อยู่ที่ สามสิบสามจุดสี่ องศาเซลเซียสนะครับในส่วนของอุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันนี้นะครับวัดได้อยู่ที่ตำบลเกาะหงส์ครับอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับวัดได้อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดแปด องศาเซลเซียสนะครับ สำหรับรายงานปริมาณฝนสถานี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก็ยังคงมีฝนกระจายค่อนข้างจะดีนะครับในโซนตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีจนถึงจังหวัด ปัตตานีนะครับส่วนใหญ่เป็นฝนอยู่ในเกณฑ์ปริมาณเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับและมีฝนหนักบางแห่งรายงานเข้ามาโดยเช่นเดียวกันนะครับแต่ฝนสูงสุดนะครับก็อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับวัดได้อยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดเก้า มิลลิเมตรนะครับ สำหรับพยากรณ์อากาศภาคใต้ตะวันออกวันนี้นะครับก็ยังคงมีฝนไล่พื้นที่และมีฝนหนักบางแห่งอยู่นะครับโดยภาพรวมก็ตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงมาถึงจังหวัดนราธิวาสจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับในส่วนของจังหวัดเพชรบุรีจะมีฝนน้อยสักนิดอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับแต่ที่มีฝนหนักก็คือบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนะครับยังพบกับฝนหนักได้บางแห่งนะครับในสำหรับวันนี้อยู่นะครับ สำหรับอุณหภูมินะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วงของ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วงของ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยนะครับทางด้านของอ่าวไทยตอนบนนะครับตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไปนะครับก็จะมีคลื่นสูงอยู่ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับในส่วนของทางด้านอ่าวไทยตอนล่างนะเป็นลมตะวันออกนะครับความเร็วลมก็ลดลงมาสักนิดอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้คลื่นก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับถ้ามีฝนฟ้าคะนอง สูง หนึ่งถึงสอง เมตรได้ถ้าพี่น้องชาวเรือชาวประมงนะครับเห็นกลุ่มฝนฟ้าคะนองในเลก็ให้หลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะครับ มาถึงคาดหมายสภาวะอากาศในวันข้างหน้านะครับในช่วงวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับสำหรับพื้นที่ภาคใต้ฝั่งออกตอนบนนะครับในช่วงวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า จะมีฝนมากสักนิดอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่นะครับพอวันที่ ยี่สิบ เป็นต้นไปจะมีฝนลดลงนะครับอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่นะครับ ในส่วนของภาคใต้ฝั่งตอนล่างนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะครับตลอดช่วงเลยยังมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่อยู่นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากท่านผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง YouTube เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนเช้าสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน